เอาเล่นประกอบอาหารกลางถนนหนทางเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้
รถมาเหยียบยัง
อันนี้หมู่นี้ยังก่อไฟไม่ติด อาหารวันนี้
หมู
เป็นอาหารอะไร
เขาก็ ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
อุ้ยดูหมูอื่นว่ะเขาเขาไอ้นี่กันแล้ว
ยำวุ้นเส้นจี๊ดจ๊าด
ยำวุ้นเส้นจี๊ดจ๊าด
ต้องใส่ด้วย
เอิญเอิญมีหน้าที่อะไร
ฮะ
เอิญมีหน้าที่อะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบอ้าว ยืนหายใจเฉยๆยืนหายใจทิ้ง
มีหน้าที่ดูค่ะ
มีหน้าที่ดูเอาแบ่งงานให้เอิญดูบ้าง
เอา
มีใครบ้างมีกี่มีกี่ มีกี่คนเนี่ยหมู่นี้
ห้าคน
ห้า
มีห้าคนหนึ่งสองสามสี่ ห้าพอดี อันนี้ก็จะเป็นพวกผักที่จะมาปรุง อันนี้อะไรท่อนยาวๆนี่
อุ้ยเอาเอา
อันนี้หมูยอค่ะ
หมูยอค่ะ
อันนี้หมูยออ่า
หมูยอใหญ่มากเลย
อ่า
ลูกชิ้นเอาไปเครื่อง
หมูยอ ออกตังค์คนละกี่บาท
ไม่ได้ออกเลย
เอาใครเอามาใครเอาวัตถุดิบมา
ก็แบ่งแบ่งกันไปค่ะ
หมูยอใครซื้อมา อ่าแบ่งกันมา
กี่บาทแล้วพี่
นะครับ เอาใครเป็นแผนกหุงข้าว
ไอหมูหมูยี่สิบ
ใครหุงข้าว
รวมกันเป็นหก ใครหุงข้าวเป็นในนี้
อ้าว
เลือกเลือก
เสร็จแน่มันจะจะมีข้าว
เคยหุงแค่ครั้งเดียวเองค่ะ
มีจะมีข้าวกินไหมนี่
ใช่เขาหุงแต่หม้อไฟฟ้า
เอิญทำอะไรไม่เป็น เอิญเป็นลูกแม่ค้าเนี่ยเอิญจะต้อง
เออเออไหนจะต้อง
จะต้องทำอะไรเป็นต้องปรุงอาหารเป็นดิเอิญเป็นลูกแม่ค้า เออ
ไม่ใช่ลูกแม่ค้าค่ะ หลานค่ะ
หลานแม่ค้าเออหลานแม่ค้าหลานยายอาน เออ
หลาน
ใครเป็นหัวหน้านี่
พี่ชมพู่
ไอ้ชมพู่ โชว์หน้าดิเออ
เอาช้อนส้อมมาจุดไฟก็ได้
พี่ชมพู่ พี่ชมพู่จะพาน้อง
เฮ้ย
พี่ชมพู่จะพาน้องกินข้าวแบบสุกๆดิบๆเออยำแบบเปรี้ยวๆแบบเค็มๆ
วันนี้ได้เข้าห้องน้
เออ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เค็ม เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบหนึ่งว่า
ค่ะ
การปรุงอาหารจะเป็นยังไง อันนี้ชื่อหมูอะไรลูก
หมูแพนกวิน
หมู
ล่าสุดช้อนเขาหาย
หมูเพนกวิน ทำไมตั้งชื่อหมูไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูหน้า
อุ้ยไม่รู้เลยค่ะว่าช้อนใครต่อช้อนใครอ่ะ
นักเรียนเลยใครตั้งชื่อหมูเพนกวิน เพนกวิน อ่ะเราไปดูหมูอื่นกันต่อครับ
เขาไม่มีความอดทนอะไร
โอ้อันนี้ประหารก็ประมาณนี้ บี บี
ครับ
เออบีมีหน้าที่อะไร ฮะบีทำอะไร
ทำนะครับ
ทำอะไร
กะเพราครับ
ทำผัดกะเพรา
ครับ
อ๋อกะเพราอะไร
กะเพราหมูครับ
กะเพราหมู ตอนนี้ชื่อหมูอะไร
หมูกระทิง
ฮะหมูอะไรนะ
หมูกระทิงครับ
เออหมูกระทิง
เอาเอามากองกัน
มันจะสุกไหมนะ ช่วงนี้หม้อก็จะตูดจะตูดดำหน่อย
โอเค โอเค
วิว แผนกอะไรวิว
อะไรวะ
ทำอะไร วิวทำอะไร
ไฟครับ
ดูไฟอ๋อ โอ้วิวดูไฟ เนี่ยก็จะมี มีเป่าใช่ไหมน่ะ เออก็จะใช้ลมช่วยสักนิดนึง นะ
ทางนี้ลงอีกมันเอียง
อันนี้อันนี้อันนี้เตาสมัยใหม่ใช่ไหมประยุกต์ใช้ใช่ไหมเตานี่
เอาถ่านมาใส่ในนี้เลย
<laughs> เออประยุกต์จากสิ่งเหลือใช้
พัดข้างล่างแล้วให้เอาไฟมาใส่นี้
พวกนี้ หมู่นี้ไม่ค่อยมีไฟ เออไอ้ไฟมอดหมดไฟแล้ว
ไฟหน่อยจากไฟ ขอได้หรอวะ
โอ้
ได้มีไหม
นี่ หมู่นี้ไฟแรง
ไฟบ้านกูเลย
ไทเกอร์ทำอะไรไทเกอร์
ฟันไม้ครับ
ฮะเอาไปทำไม
เอาไปจุดไฟครับ
ไปจุดไฟ หมู่อื่นเขา เขาจะได้เขาจะได้ทานแล้วหมู่นี้ไฟยังไม่ติดเลย โดยการนำของเด็กชายโชว์
ข้ามุย
โชว์โชว์มีแต่ราคาคุย
นี่ไม่มีไฟ กินเหล้า ไม่มีไฟ ข้ามุยหว่ามืด
อ๋อ มี มีปื้มด้วย ปื้มวันนี้ทำ อาหารอะไรลูก
ข้าวผัดอะไร
<laughs> ทำไมพวกเราไม่บอกปื้มว่าเราจะทำอะไรบ้างฮะทำไมปื้มไม่รู้เรื่องกับเขาเลย บอกปื้มด้วยจะทำเมนูไหน เออ หมูหมูนี้จะเป็นสายลาว สายลาวก็จะมี
หนู ทำน้ำจิ้มแจ่วเลยเรากำลังต้มข้าวเหนียวอยู่
มี มี
เดี๋ยวขอตำน้ำพริกเอง
แพนด้า แพนด้า
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวเหนียวค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้
ที่นึ่งข้าวเหนียวค่ะ
ฮะ
ที่นึ่งข้าวเหนียว
ที่นึ่งข้าวเหนียว ไอ
ที่นึ่งข้าวเหนียว
ไอเรียกว่าอะไร
ที่นึ่งข้าวเหนียว
<laughs> เนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
หนูลืมชื่อค่ะ
ลืมชื่อโอ้ย
ใช้ถั่วเลยก็หั่นถั่วด้วย
ณตอนนี้เวลา บ่ายโมง
เรียกทำไม
บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะครับ
ใครเรียกวะ
บ่ายโมงยี่สิบนาที
โอ้โอ้โอ้
แล้ว
อะไร เออ
มายังไง
ไม่เป็นไรเลย
<laughs> เกือบเกือบจะฆาต
เอาเอาอันนี้ใส่
ฆาตกรรมกันหรือเปล่าเนี่ย เอาเก็บระวังเหยียบนะลูกเก็บ ตัวนี้ก็จะออกเค็มๆหน่อย นะคือคือคือไม่ต้องใส่เกลือนะรุ่นนี้มดตะนอยไม่ต้องใส่เกลือ
ล้างมือแล้วค่ะ
ใส่อะไรบ้างมดตะนอย
ที่พอถามถึงอะไรนี่คะ
เนี่ยที่ใส่อะไรบ้างนะในใน ในหมูใส่อะไรบ้าง
ก็ เมนูก็อันดับแรกก็คือ ตำพริกตำกระเทียมก่อนค่ะ แล้วก็เอาใส่ลงกระทะ แล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ
เออ
แล้วพอหมูเริ่มสุกสุกปุ๊บก็ใส่ใบกะเพราแล้วก็ลงไปค่ะ
อันนี้เมนูอะไรผัดกะเพรา
เดี๋ยวหั่นให้ดู
อ้าว กุกมดตะนอย เออ
ทำไมมันงอใส่ในนี้แล้วทีนี้ก็เอามาล้างอีกรอบ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล้างเลยเอา ล้างเลย สวยเวอร์ ใช่ สวยอ่ะ เรา
อันนี้คือ เลือดเลือดอะไร
เลือดเลือดหมูเลือดหมู
เลือดหมูเอามาทำอะไรลูก
ไม่ได้ก็เลือดไก่
เอามาทำผัดถั่วงอกค่ะ
มาถั่วงอก
ไม่รู้โอ้โห
ไฟแรงนะนั่น ดูหม้อข้าวด้วยนะไหม้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวได้กินข้าวไหม้นะ
เพิ่งดูเมื่อกี้ค่ะ
เออ
อันนี้ใช้ล้างมือใช่ไหม
ใช่ อีกครึ่งนึงเก็บไว้ใช่ไหม
เอาเก็บไว้
ถุงอยู่ไหน เออเขาเอาทิ้งถังขยะแล้วนี่หว่า
นู่นไงถุงอันนั้นไงเหลืออยู่เลย นะอยู่ใกล้ๆอะไรนะ เออเองเข้าร้อนเถียงอ่ะ
มีกี่เมนูเมนูเดียวผัด
เมนูเดียวค่ะ
ผัดถั่วงอก
ค่ะ
ใส่เลือดหมู
ค่ะ ร้อน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นฝีมือกาฟิลนี่อร่อยแน่ๆ
มันเปิดฝั่งไหนวะ อันนี้อะไรข้าว ยัง
อ่าต่อไปเป็นเรื่องของการชิมเอาตักมาดูดิตักมาดูดิ ตักมาให้กล้องชิมดูดิ
เอ้ายังไม่
อ่า
กินดูก่อน
กล้องชิมก่อนอ่าชิมโชว์โชว์หน่อย หันหน้ามา เป็นยังไง
เออครับ
อร่อยสุกไหม ไม่สุก ต้องอีกนิดนึงใช่ไหม อ่าต่ออีกนิดนึง
ต้องน้ำให้เหรอกล้องอร่อยกว่านี้แน่นอนครับ
อ่าเอาละ
เป็นกระดังละกล่องด้านหลัง ไรเอากระดังละเดียว
เรามาดูความคืบหน้าของหมูอะไรนะ
เห็นไหมพี่
หมู หมูนี้เป็นเงียบๆชอบกล ทำไมลุ้น ลุ้นว่ามันจะสุกหรือไม่สุก
ต้องเงียบไว้ก่อนค่ะ
ต้องเงียบไปก่อน
ถ้าเสียงดังเดี๋ยวไฟมันจะตื่นค่ะ
คือ
เดี๋ยวมันจะดับ
เดี๋ยวไฟตื่นแล้วมันหนี
ค่ะ เดี๋ยวมันจะดับค่ะ แล้วต้องห่อนหมูยอด้วยเนาะ
นี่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 
โอ้เดี๋ยว บ้า
ใส่ได้ไม่เป็นไรหรอกอันเนี้ย
จะใส่อะไร จะใส่อะไร
หั่นลูกชิ้นใส่กับข้าวต้มอ่ะ
<laughs> เออเอา
พี่สงสารจัง
ตอนนี้แดดแดดเริ่มไล่แล้ว
คุณเปิดดูหม้อข้าวเรื่อยๆนะ
เออ ครัวพวกนี้แดดเริ่มไล่แล้ว โอ้โห
เออเอาแผนกยัดไฟก็ยัดลงไปลูก
อันนี้ใครเป็นกุ๊ก
อ่ะยัดไฟไว้
โอ้เด็กชายเด็กชายเบส เด็กชายเบสเป็นกุ๊ก
ต้องคั่วหมูให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำแล้วค่อยปรุง
ชื่อเมนูอะไรลูก
ผัดกะเพราครับผัดกะเพรานรกตกสวรรค์ครับ
เออผัดกะเพรานรกตกสวรรค์ชื่อแบบไม่ธรรมดา อันนี้ก็จะมีโจ๊ก ใช่ไหมเปิดดูสิ
ไม่ใช่โจ๊กค่ะข้าวไหม้ค่ะเพราะออยจะเหยียบขวดน้ำนักเรียน
เออ
ข้าวเขาเริ่มจะเป็นข้าวอะไรนะข้าวดัง
<laughs> นึกว่านึกว่าเป็นโจ๊ก
อย่าเพิ่งไปคนมันลูกให้มันให้มันอบอยู่งั้นเราเราต้องถอยไฟออก
นี่อย่าเพิ่งคน ไม่
เพราะไม่ถอยไฟออกให้เขาหน่อยให้มันอบอบก่อน
ไม่ อ้าวออกทางนู้น
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตรงนี้ก็มาประยุกต์ เอาเก้าอี้ เก้าอี้เก่า มันเหมือน มันตั้งสูงไปหรือเปล่านี่ มันจะร้อนไหมนี่
ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ข้าวสีม่วง
เต้นี่ข้าวเหลืองข้าวพันไหมตัวไหน
โอ้ สุกยังเปรม
ก็จะดูแล้วครับ มันแชร์นิดนึงครับ
แชร์นิดนึง ก็ควบคุมไฟดีๆให้มันไฟ ช่วงไหนมันไฟแรงช่วงไหนไฟไฟอ่อนถ้ามันเริ่มแห้งแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ ไหน กับข้าวกับข้าวทำยัง
ยังครับ
รอรอ
หุงข้าวกันครับ
หุงข้าวให้มันสุก
ต่อคิวทำกับข้าวครับ
ฮะ
กับข้าวรอต่อคิวครับ
รอต่อคิวเออ
รสใส่น้ำตาลใส่อะไรลงไปเครื่องปรุงแล้วก็ชิมรสค่ะใบกะเพราเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย อันนี้ชุดนี้เลย
รับรองว่าอร่อยนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงเราเพียบนะครับ เครื่องปรุงเราเยอะ
ไฟเด้อไฟข้างล่างเด้อดูด้วยเด้อหมดนะ
ใช่เองอ่ะเป็น เจ้าหน้าที่เหมือนกัน จริงๆเขา
เอาพ่อครัว
ไป
พ่อครัวแนะนำตัวหน่อยชื่อ
เด็กชายพีรพัฒน์ชำนาญลำครับ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเบสครับ
ชื่อเบสครับอยู่ชั้นป
ป ห้าครับ
อ่าเด็กชายเบสนะครับอยู่ป ห้า อันนี้สุ่มสุ่มสัมภาษณ์สุ่มสัมภาษณ์ เหมือนเริ่มไฟแรงนะ
ไป
อะไรนะ
กระเดาครับ
กระเดาแปลว่าอะไร
ร้อนครับ
อ่ากระเดาแปลว่าร้อน ภาษาเขมรวรรณคำ
ภาษาเขมรมาละคำ
อืม พื้นเพ บ้าน kradonkalanta ก็ ก็ใช้ภาษาเขมรนะครับ มีเขมรมั่งลาวมั่ง แต่เด็กก็ยังใช้นะครับรู้ภาษาเขมร
พงดักพง โอ้
ดาบพองไปว่าอะไร
ใส่
ใส่ด้วยใส่ด้วยครับ
ใส่ด้วย
จะเอาตะหลิวมาส่งอันนะ